สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉัน พบกันสวัสดี สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูมนนะคะเด็กๆ ครูมนจะมาพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสระแอนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมนจะพาเด็กๆอ่านสระแอนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สระแอ กออากา ฟอแอแฟ กาแฟ งอองอ งอแอแง งอแง รอเอือนอเรือน พอแอแพ เรือนแพ จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน สออีสี ดอแองอแดง สีแดง กอแองอแกง จออือดอจืด แกงจืด บอแอแบ มออือมือ แบมือ วอแอนอแว่นไม้เอกแว่น ตออาตา แว่นตา ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม ดออูดู ลอแอแล ดูแล